สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะมาเจอป้าโอ๊ตหลังบ้านที่เก่า เวลาไม่เดิม <laughs> คำถามที่ได้รับมาวันนี้นะคะ จะมาคุยกันให้ฟังสองคำถามนะคะ ในคอมเมนต์ที่ฝากกันเอาไว้โบ๊ทขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาฟังแล้วก็มาดูนะคะ แล้วก็ทิ้งคำถามเอาไว้น่าสนใจหลายๆคำถามมาตอบกันทีละนิดทีละหน่อยนะคะคำถามแรกถามไว้ว่าถ้าอยากมีสามีฝรั่งนะคะ หรืออยากจะมีแฟนฝรั่งที่เป็นคนอเมริกันทำยังไงดีคะคำตอบแรกก่อนนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือต้องเลือกติดต่อเฉพาะคนอเมริกันเท่านั้นนะคะเพราะว่าตอบแค่นั้นน่ะก็คงจะเป็นคำตอบที่เอามันก็ง่ายๆแค่นั้นเองเลยขยายความก็คือคุณอยากจะติดต่อหรือมีสามีเป็นอเมริกันเป็นคนที่เป็นอเมริกันตั้งแต่กำเนิดไหมหรือเป็นคนอื่นแล้วมีสัญชาติอเมริกันไหม อันนี้ก็เป็นข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะคุณก็พิจารณาถามตัวเองนะคะแล้วเหตุผลว่าทำไมคุณถึงอยากมีคนอเมริกันเท่านั้นคุณอยากจะมีคนอเมริกันเพราะว่าอยากจะได้สัญชาตินี้เพราะความชอบหรือเหตุผลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการอยากจะไปอยู่ประเทศเขาไงอยากจะไปอยู่อเมริกาเหมือนโป๊อย่างเงี้ยนะว่าอยู่อเมริกาถ้าเป็นเหตุผลที่ก็แค่อยากจะมีไงอยากจะมีคนชาตินี้แหละเพราะว่าฉันชอบหรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องไปอยู่ประเทศกับเขาไหมหรือมาอยู่ประเทศไทยด้วยกันก็ได้คือไม่เกี่ยวกับสถานที่นะคะก็เลือกไปนะคะก็จะกลับไปที่เหตุผลข้อแรกคุณอยากได้คนที่เป็นอเมริกันแต่กำเนิดหรือคนที่มีสัญชาติอเมริกันซึ่งไม่ได้เป็นแต่กำเนิดแต่พอไปอยู่ที่อเมริกานานๆแล้วก็มีสัญชาติอเมริกันอย่างเงี้ยนะคะคุณก็เลือกเอาหรือคุณอยากได้เพราะว่าคุณอยากที่จะไปอยู่ที่ประเทศเขาต้องมาเลือกอีกอ่ะเพราะคนที่เป็นอเมริกันแต่กำเนิดกับคนที่เป็นสัญชาติอเมริกันแล้วพาไปอยู่ที่ประเทศเขาก็พาได้ทั้งคู่อ่ะคุณแล้วเวลาพูดคุยเลือกในเว็บคุณก็ต้องเลือกเว็บที่เป็นคนอเมริกันใช้เยอะที่สุดไงถ้าถามว่าเว็บไหนบดไม่รู้นะบดแนะนำเว็บไม่ได้นะแต่ที่บดรู้และเห็นในโฆษณาทีวีบ่อยๆก็จะเป็น eHarmony นะคะแต่เว็บนั้นเนี่ยก็จะมีแต่ฝรั่งใช้ภาษาอังกฤษกันเราก็ต้องกลับมาที่ตัวเราเองแล้วภาษาอังกฤษเราอะอยู่ในระดับสื่อสารได้แล้วหรือเปล่าถ้ายังอ่อนแอไม่แข็งแรงก็ต้องไปฝึกฝนก่อนอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณสามารถจะมีใครช่วยเรื่องภาษาอังกฤษได้แล้วคุณก็ติดต่อกันไปในระหว่างที่เรียนไปด้วยศึกษาไปด้วยแล้วก็ติดต่อไปด้วยอันนั้นก็แล้วแต่นะคะก็คือช่องทางแต่ละคนนะในเว็บ eHarmony เนี่ยก็ต้องเสียเงินเสียกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายคือทุกคนที่มาใช้เว็บต้องเสียเงินว่าอย่างนั้นแหละเว็บอื่นๆคุณก็ต้องเลือกเว็บที่เป็นคนอเมริกันใช้ เกิดเป็นเว็บที่ไม่ใช่เฉพาะคนอเมริกันคุณก็ต้องเลือกคุยเฉพาะคนอเมริกันเท่านั้นตัวอย่างเว็บที่โบเข้าไปใช้ก็คือ ThaiCupid นะคะเขาก็จะมีให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะรับข้อมูลหรือข้อความที่คนติดต่อเราเนี่ยจากประเทศไหนเราก็เลือกอเมริกาอเมริกาแล้วคนที่เข้ามาติดต่อเรามันก็จะมีเหมือนที่โบ๊ทพูดไปแล้วคือเป็นอเมริกันก็คือฝรั่งแต่กำเนิดหรือเป็นคนชาติอื่นที่เขาไปอยู่ที่อเมริกาจนเขาได้ citizen เป็นอเมริกันอย่างเงี้ยคุณก็เลือกเอานะคะก็จะน่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะคุณก็ต้องดูว่าทำไมคุณถึงเลือกอยากจะติดต่อคนอเมริกันหรือมีสามีเป็นคนอเมริกันด้วยเหตุผลที่เขาชอบอย่างเดียวหรือเพราะอยากจะย้ายไปอยู่แล้วคุณจะเลือกคนที่เป็นอเมริกันแต่กำเนิดหรือใครก็ได้ที่มีสัญชาติอเมริกันฉันก็โอเคก็แล้วแต่ตัวคุณนะคะแล้วส่วนการติดต่อก็อย่างที่บอกไปนะคะเว็บเราก็ต้องเลือกเราก็เลือกเสียเงินหรือไม่เสียเงินก็เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะคำถามที่หนึ่งก็จบแล้วนะคำถามที่สองนะคะตอนนี้เนี่ยมีอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะพี่เขาก็สนใจอยากที่จะมีเพื่อนไว้คุยนะคะก็ถามว่าคุยอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ได้จะคิดถึงขั้นแต่งงานไหมก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรนี่คือตอบเขาในคอมเมนต์นะนะก็เอาเป็นว่าแนะนำให้เข้าเว็บเข้าแอปต่างๆซึ่งถ้าถามว่าแอปไหนดีเว็บไหนดีไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้สันทัดเรื่องเว็บกับแอปนะคะที่โบ๊ทเข้าไปใช้อยู่ก็ฟังจากคนอื่นๆมาแล้วไม่ได้ใช้เวลากับมันเยอะเนื่องจากว่าเราไม่ได้หาให้ตัวเองช่วยดูให้กับคนอยู่สองคนแต่ก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะเพราะว่าเจ้าตัวต้องไปดูด้วยตัวเองด้วยถ้าเจ้าตัวเขาไม่ให้เวลาในการดูเองเยอะโอ๊ตก็ไม่เอาเวลาของโอ๊ตไปเยอะเหมือนกันแต่ก็จะคอยดูดูให้ช่วยเต็มที่คือคนที่ช่วยเหลือตัวเองนะคะคุยติดต่อผู้ชายด้วยตัวเองแล้วแล้วมีปัญหาความเข้าใจภาษาอังกฤษว่าเอ๊ะเขาพูดมาแบบนี้มันหมายความว่ายังไงหรือเราน่าจะตอบเขาแบบไหนแบบนี้ช่วยนะคะช่วยเต็มที่เลยนะคะส่วนแอปเนี่ยก็ไปฟังมาบ้างแล้วก็ได้คุยกับคนที่เขามาปรึกษาเนี่ยว่าเขาใช้แอปอะไรบ้างแล้วก็เข้าไปดูนะคะในโทรศัพท์มือถือระบบ Android ระบบ Apple เงี้ยก็จะมีใน Play Store ในระบบ Apple เขาเรียกอะไร Apple Store ไหมก็จะมีแอปหาคู่เยอะเลยเนี่ยก็จะมีทางที่เป็นแอป dating แอปที่แชท lover อย่างเงี้ยคุยเล่นๆหรือแอปที่แค่คุยหาคนคุยเซ็กซี่แล้วก็ไปเดทกันมันมีเยอะค่ะมันมีเยอะเข้าไปที่แอปเลยนะคะแล้วก็เลือกใช้แอปไหนที่ชอบหรือจะใช้หลายๆแอปก็ได้เหมือนกับนักเรียนของโบ๊ทเนี่ยนักเรียนของโบ๊ทเขาหาคนฝึกพูดคุยภาษาอังกฤษแล้วเขาก็หาจากในเว็บแอปนี่แหละแต่ในเว็บในแอปในเว็บไซต์ทั้งในคอมพิวเตอร์และมือถือนะเออโบ๊ทจะงงกับไอเว็บกับแอปแล้ว <laughs> ก็จะมีทั้งคนที่ดีและไม่ดีคุณก็ต้องรับมือให้ได้แล้วกันนะคะคนที่ไม่ดีมาไม่ดีเราก็ต้องรับมือให้ได้เราอย่า ทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกกดขี่ข่มเหงหรือเราหลงกลคำหวานอะไรทำนองนี้นะก็รับมือไปสำหรับคนที่ไม่ได้คิดที่จะจริงจังถึงขั้นแต่งงานอ่ะคุณก็คุยสนุกเล่นๆไปตามน้ำได้ก็ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวนะคะอย่างที่บอกไปนี่แหละจบแล้วนะคะครั้งหน้าดูก่อนว่ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจอีกจะมาพูดคุยให้ฟังนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะที่จะมาคุยให้ฟังนะคะขอบคุณทุกคนเลยใครที่เล่นแอปเล่นเว็บต่างๆเนี่ยนะเล่นด้วยความระมัดระวังและมีสตินะคะคนร้ายที่อยู่รอบตัวนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ